จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่
若世界停止战斗，是否还有强权阴谋？黑暗也化为乌有。若没有力量唤醒一切不公正的自由，怎解开迷途的困兽？当人生风雨恩仇，追寻正道，风雨同舟，将会绝是敌是友。踏遍神州，棋逢对手，唯有提升是不变的追求。正义之光，为天下苍生带来希望。爱的力量，坚守人间正道飞扬。正义之光，平静天下混沌洪荒。爱的力量，维护千年正道的光，势不可挡。
จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองในการรับชม เนื้อหาในเรื่องสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริง ตอนที่ 7 ซื้อกระจาย
เป้าหมายที่พวกเจ้าต้องล่า คือสัตว์อสูรที่ดุร้ายที่สุดบนภูเขาหลังสำนักเทียนเฟิง หมูดิน
สวรรค์ช่างกลั่นแกล้งข้าจริงๆ ข้าเพิ่งจะได้เป็นลูกเศรษฐี ก็ต้องไปไล่ล่าอสูรนั่นแล้ว เฮ้ย ยังต้องเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งใน3 เดือนอีก แค่พึ่งโอสถคงอีกนานเลยกว่าจะสำเร็จได้
ชูเทียน
เว่ยไห่
นี่
พวกนี้คือ
ห้องเรียนขั้นสูงห้อง2พวกที่ใช้โอสถอัดพลังจนถึงขั้นฝึกกายระดับ7ยังกล้ามารังแกคนของข้าเจ้าหกเจ้าเจ็ดจัดการ
สู้กับขั้นฝึกการระดับ7 3คนพร้อมกันเนี่ยคราวนี้ดูซิว่าเจ้าจะยังกล้าอวดดีอีกไหม้
เฮ ยยา
กายสวรรค์
อะไรเนี่ย ยา
จะอะฮะ เฮ้ยเจ้าเพิ่งขึ้นขั้นฝึกการระดับ7ไม่ใช่หรือไงทำไมถึงล้มผู้ฝึกระดับเดียวกัน3คนได้ง่ายๆ
โอ้ยจุก
เพราะข้าผู้นี้คืออัจฉริยะไง
โอ้ย
ตัวช่วยที่ท่านพ่อให้มานี่มันดีจริงๆ
ชูเทียนกูชายชูข้าผิดไปแล้วต่อไปข้าไม่กล้าอีกแล้วถือว่าเป็นสหายร่วมสำนักยกโทษให้ข้าทีเถอะนะ
จำไว้อัจฉริยะผู้นี้ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ใช่ขยะที่ใครจะมารังแกได้เหมือนเมื่อก่อน ดูท่าต่อไปคงมีปัญหาเช่นนี้ไม่หยุดแน่ข้าต้องรีบฝึกตนแล้ว พอมีเป้าหมายในชีวิตแล้วมันก็ต่างกันจริงๆ
สินค้าชิ้นนี้ของหอรวมสมบัติเรานะ
คุณชายฉูมาถึงแล้ว
คุณชายฉูใช่ไหมเจ้าคะ ท่านมาแล้วเหรอ
ท่านไม่เป็นไรนะ
โอ้ยนี่โธ่คุณชายฉู ท่านนี่ร้ายจริงๆเลย
เย้ย พอเลย
ฮะ
<coughs> ข้าต้องการของสองอย่าง อย่างแรกถุงเฉียนคุณ อย่างที่สองข้าต้องการยันเวท ต้องเป็นยันสูงระดับหนึ่ง มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ท่านว่า ต้องการถุนเฉียนคุณกับยันเวทขั้นสูงระดับหนึ่ง
ถุงเฉียนคุณ เขาพูดว่าถุงเฉียนคุณหรือ
นี่มันของหายากสุดๆเลยนะใบหนึ่งเนี่ยราคาพอๆกับคฤหาสน์ทำเลทองหลังหนึ่งเลยจะบอกให้ อะไรกันหอรวมสมบัติใหญ่โตขนาดนี้ไม่มีของสองอย่างนี้ขายหรือไง
คุณชายชูรอเดี๋ยว มีเจ้าค่ะ
งั้นก็รีบไปเอามา ตกอกตกใจไปได้
คุณชายชูรอสักครู่นะเจ้าค่ะ จุนเหมยรีบไปเปิดคลัง
คุณชายชูได้เป็นใครกันน่ะถึงทำให้ผู้ดูแลหลงเป็นเช่นนี้ได้
ไม่รู้สิแต่คุณชายที่ทำให้ผู้ดูแลหลงปฏิบัติด้วยเช่นนี้ได้มีนับนิ้วได้เลยนะ
คุณชายชูเนื่องจากหอรวมสมบัติเมืองเทียนเฟิงเป็นแค่สาขาที่ห่างไกล สินค้าในคลังเลยมีไม่มากตอนนี้ถุงเฉียนคุณที่ดีที่สุดมีความจุแค่3ลูกบาศก์ราคา100,000หินวิญญาณ นอกนั้นก็มีที่ถูกกว่าหน่อย
เอาใบ3ลูกบาศก์นี่แหละ โอ้สมกับเป็นคุณชายบ้านรวยจริงๆ
นั่นสิ100,000ไม่กระพริบตาเลย
นี่ยันเวททั้งหมดในร้านเราเจ้าค่ะ แผ่นนี้คือยันเวทป้องกันเมื่อใช้งานจะต้านทานการโจมตีจากยอดฝีมือที่ไม่เกินขั้นฝึกการระดับ9ได้ ยิ่งพลังโจมตีสูงความสามารถในการต้านทานก็ยิ่งอ่อนลงแผ่นนี้คือยันเวทฟื้นฟู ส่วนแผ่นนี้คือยันเวทโจมตี ไม่ทราบว่าท่านต้องการแบบไหนเจ้าคะ
เอาทั้งหมด รูดบัตร ทั้งหมดเลยเหรอ
ได้เจ้าค่ะ
จริงสิรูดเพิ่มอีก 5,000 หินวิญญาณด้วยนะเป็นรางวัลให้ท่าน
รางวัลเหรอ ขอบคุณคุณชายถูเจ้าค่ะ
ของนี่มันใช้ยังไงนะ ต้องใส่พลังวิญญาณเข้าไปเหรอ
คุณชายฉู่ชำระเรียบร้อยแล้ว ฮะ คุณชายฉู่อย่า
ฮะ ความรู้สึกนี้ สบายตัวจัง เหมือนได้กินแตงโมแช่เย็นเลย
ยันใบนี้ราคาประมาณ 4,000 กว่าหินวิญญาณนั่นมันค่าเล่าเรียน2 ปีของเด็กคนหนึ่งเลยนะ เขาใช้ไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ยันเวทเนี่ยให้ผลดีจริงๆน่าจะรักษาบาดแผลภายนอกทั่วไปได้ มาท่านลองใช้มันดู ข้าจะลองดูว่ามันกับยันป้องกันใครจะแกร่งกว่ากัน
คุณชายฉู่เข้าไปอย่าเลยเจ้าค่ะ ยันนี้มันแพงเกินไปขอคุณชายโปรดทบทวนด้วย
ให้ใช้ก็ใช้เถอะนะทดสอบพลังหน่อยจะได้ใช้ตอนสู้จริงได้สะดวก
อ๋อก็ได้
เจ้าหมอนี่บ้าไปแล้วหรือ
โจมตีมาทางนี้
นี่คือความคิดของคนรวยสินะ
งั้นคุณชายฉู่ท่านระวังตัวด้วยนะ ระเบิดพลัง
โล่น้ำแข็ง
แย่แล้วคุณชายฉู่รีบหลบไป
เฮ้ย เฮ้ย เคลื่อนย้าย เฮ้ย พลังรุนแรงมาก ทีนี้ก็น่าจะพอผ่านการทดสอบได้แล้ว วางใจได้ความเสียหายทั้งหมดนี้ข้าชูเทียนจะชดใช้ให้เอง
ได้ยินคุณชายพูดเช่นนี้ข้าก็วางใจแล้ว
แล้วก็พวกท่านรีบไปสั่งยันเวทมาเพิ่มอีกชุดยันเวทระดับ2ก็เตรียมไว้เยอะๆหน่อยนะอีกสักพักข้าจะมารับเอง ในนี้มี 2,000 หินวิญญาณเป็นค่าเสียหายน่าจะพอแล้วนะ
พอเจ้าค่ะขอบคุณคุณชายชู
ช่างสง่างามยิ่งนักนี่สินะชีวิตคนรวย ปลาย่างจ้าปลาย่างไม่สดเพราะว่ามันตายแล้วปลาสดๆมันย่างไม่ได้จ้าต้องปลาตายเท่านั้น
ใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอ
ป้องกันโจมตี
ถือโอกาสที่ตะวันยังไม่ตกดิน ไปดูชุดเกราะต่อดีกว่า ข้าจะติดอาวุธให้ตัวเองเต็มยศ <laughs> ตอนนี้ข้าสืบทอดมรดกเป็นหมื่นล้านหินวิญญาณแล้วผู้กำกับออกมาเดี๋ยวนี้เพิ่มบทให้ข้าเป็นตอนละ100 นาทีเลย
เฮ้ยไฟพร้อมไฟพร้อมรีบไปเอาบัตรในมือเจ้านั่นกลับมาฉากหน้ายังต้องใช้อีก
iQIYI。